สนับสนุนโดย The Forest Tears by MQDC ประกันภัยเกมเมอร์จาก Dhipaya ประกันภัย กิน Bonback ก่อนบวก
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ของ The Streamer กันแล้ว เรากำลังจะได้รู้แล้วครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์สตรีมเมอร์คนแรกของประเทศไทยนะครับ ผมขอถือโอกาสนี้ ปิดโหวตอย่างเป็นทางการครับ เหล่า master ครับ มีอะไรอยากจะให้กำลังใจเป็นครั้งสุดท้ายกับเหล่าสตรีมเมอร์ในวันนี้ไหมครับ
จริงๆแล้ว เชื่อมั่นว่าทุกคนทำเต็มที่ทั้งหมด มันอาจจะมีความตื่นเต้นมีอะไรมาก็แล้วแต่ แต่ว่ามาถึงรอบนี้ได้ ให้รู้ตัวว่าทุกคนไม่ได้ธรรมดาแล้ว นึกว่าใครก็ได้ เพราะว่าทุกคนก็มีสไตล์ของตัวเอง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อวยพรดีกว่า บางคนคือเป็นสตรีมเมอร์อยู่แล้ว แล้วดังอยู่แล้วก็ขอให้มีแฟนเพิ่มมากขึ้น มีงานเยอะขึ้น ส่วนบางคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ คงรู้แล้วว่าตัวเองชอบทางนี้หรือเปล่า ถ้าชอบก็พัฒนาต่อไป แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ฝันไว้ค่ะ
ชื่นชมมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะครับ เก่งมากทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มารายการรอบนี้นะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาดูโชว์ของทุกคนนะครับรายการนี้ถึงจะจบไปเนาะแต่ว่าเส้นทางในการเป็นสตรีมเมอร์ของเราเนี่ยมันอาจจะกำลังเปิดกว้างอาจจะกำลังเริ่มต้นขึ้นก็ได้นะครับเพราะงั้น ยินดีด้วยครับคุณได้เป็นสตรีมเมอร์เต็มตัวแล้วแหละผมว่าจบรายการเนี้ยนะครับสู้กันต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมก็สำหรับผมก็ต้อง ชื่นชมนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเข้ามาถึงรอบนี้มันมันไม่ใช่ฟลุกแล้วแหละนะครับยังไงมันต้องมีฝีมืออยู่แล้วนะครับผมว่าณวันนี้แต่ละคนคงไม่มีใครเสียใจแล้วแหละเพราะผมเชื่อว่าพยายามทำดีที่สุดแล้วทุกคนพยายาม present ความเป็นตัวเอง present สิ่งที่ตัวเอง stream มาทั้งหมดทั้งมวลเพื่อให้มันมาอยู่ภายในวันนี้ นะวันนี้เราได้เห็นรุ่นใหม่ที่แบบมีความสามารถมากๆแล้วก็แบบ มี energy ที่แบบพร้อมจะแชร์ความสนุกความเพลิดเพลินให้กับคุณผู้ชมที่เขาได้ดูได้เขาได้รับชมนะครับผมว่ามันเป็นก้าวสำคัญสำหรับสตรีมเมอร์เลยนะครับฉะนั้นก็ดีใจด้วยกับทุกคนล่วงหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเหล่า master ทั้งห้าท่านนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับผู้ชนะนะครับจะต้องได้รับคะแนนสูงสุดนะครับซึ่งเป็นคะแนนจาก master ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นคะแนนโหวตจากทางบ้านอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้นะครับผลคะแนนจากเหล่า master ทั้งห้าท่าน อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่ได้คะแนนสูงสุด จาก master ทั้งห้าท่านนะครับ นั่นคือ คือ น้องหยกครับ น้องหยกได้คะแนนสูงสุดจากเหล่า master ไปนะครับ
และในวันนี้หยกสามารถ stream เกมออกมาได้ดี จึงได้คะแนนจาก master ไปมากที่สุด แต่เรายังต้องไปลุ้นคะแนนโหวตจากทางบ้านอีกครับว่า เมื่อรวมกันแล้ว ใครกันที่จะเป็นแชมป์ The Streamer คนแรกของประเทศไทย
เอาละครับและตอนนี้นะครับคะแนนโหวตจากทางบ้านก็มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ในมือของผมนะครับคือผลรวมคะแนนจากเหล่า master ทั้งห้าท่าน และคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด และได้เป็นแชมป์ The Streamer คนแรกของประเทศไทย นั่นก็คือ น้องเพชรครับ โอ้ ขอแสดงความยินดีครับ แชมป์ The Streamer คนแรกของประเทศไทยครับยินดีด้วยครับน้องเพชรครับ
ดีใจด้วยฮะ
และแน่นอนครับผู้ชนะครับ เงินรางวัลมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านบาทตกเป็นของน้องเพชรครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับแชมป์ The Streamer คนแรกของประเทศไทย และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเหล่า master ทั้งห้าท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ Dhipaya ประกันภัยโรงพยาบาลในเครือ Principal Healthcare และ Majorcineplex Group นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยขาดไม่ได้เลยครับขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ต้นนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ยอดครับสุดยอดครับ
การแข่งขันค้นหานักเล่นเกมที่ entertain เก่งที่สุดได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากนักสตรีมเมอร์ทั่วประเทศที่ร่วมเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง บางคนมาเพื่อต้องการพิสูจน์ให้ครอบครัวเห็น บางคนมาทำเพื่อครอบครัว หรือบางคนมาเพื่อหามิตรภาพดีๆ วันนี้พวกเขาได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย เพื่อพิสูจน์ให้ครอบครัวและทุกคนเห็นว่า อาชีพสตรีมเมอร์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มั่นคง สามารถสร้างรายได้มหาศาลและยังสร้างความสุขให้กับทุกคนได้อีกด้วย รายการ The Streamer ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งให้กับทุกคนกล้าออกมาตามความฝัน และแชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ พบกันใหม่ใน The Streamer Season สอง เร็วๆนี้
เฮ้ยพี่ตัวท้ายอยู่หน้าผมแล้วพี่ ตาย
แต่บ๊อบ
พี่กายทำไมยังไม่หยุดยิงอีกอะพี่
หยุดยิงไม่ได้ดิ
เป็นไรอ่ะ
นิ้วล็อก ช่วยด้วยครับโค้ช
ถึงมีอาการนิ้วล็อกก็ไม่ต้องห่วง เพราะเรามีประกัน Thumb Shield จาก Dhipaya ประกันภัยคุ้มครองอยู่ ประกันสุขภาพเกมเมอร์เจ้าแรกของไทย คุ้มครอง หก ภัย นิ้วล็อก หูดับฉับพลัน จอประสาทตาเสื่อม เส้นประสาทข้อมือกดทับ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และภาวะฮิคิโคโมริ สมัครได้แล้ววันนี้
โค้ชครับข้างนี้ผมก็ล็อกครับ
ฮะ Dhipaya ประกันภัย